สวัสดีเหล่า duelist ทุกท่านวันนี้เรามาพบกับ deck Free Fighting สำหรับ deck นี้ combo เนี่ยจะใช้ mana ค่อนข้างเยอะหน่อยก็คือ 11 mana ด้วยกันนะ ช่วงแรกเราจะต้องยื้อไปก่อน สตาร์โต เริ่มต้นด้วยน้องแมว
Just out of
น้องแมวจะสร้าง Hexxit เข้าไปใน deck น้องแมวตะปบมัน แมว ไปอย่างรวดเร็ว Solar Beam เราจะมีการ์ด combo แค่ 2 ใบเท่านั้นก็คือ 1 Stand Shading กับ 2 Treasure cost 1กับ cost 10 11 mana มีการ์ดอะไรให้ไหม ไม่รู้คิดว่าการ์ดดอกบัวน่าจะดีสุด
Astounding curiosities lie ahead.
เก็บไว้ ยิง turn ของฉันจั่วการ์ด
To the world below!
2 damage ปัง deck ของศัตรูก็เป็น deck late เช่นกันนะ แล้วก็จะสู้กันไปยาวๆ หาการ์ดหาการ์ด ดีเลยได้เอสแล้ว ยักไหลยักไหล น้องม่วง
Purple. Yay.
ไม่ให้น้องม่วงได้ดูดเลือดหรอกหน้า อุ๊ย อันนี้ <laughs> อันนี้ดีกว่า ดีกว่าน้องม่วงกับเวก้านี่แหละ ยิง Goodbye
Into the forest.
มามามาแลกกัน หายาก
Bye.
เต็ม <laughs> เลือดเต็ม จอการ์ดของเราเอาเอสเรียวขึ้นไป
Time for a true display of skill.
โอ้โอ้โอ้ยโดน darkness และ1-1
One shot, all skill.
ตุ้ม
Nailed it.
แล้วเราก็จะได้ Mystic Shot มาแคตตล็อก หลังจากนั้นเราใช้ Mystic Shot ยิงบ้านไปครับตะบัง น่ารักอ่ะ
Firing!
มันน่ารักจริงๆนะ emote ป๊อปปี้น่ะ เหมือนมีหูเลย อีกแล้ว อะไรครับนี่อ่ะ ไอ้กัดไก่เรามี2ใบนะ จะเก็บไว้ใช้กับตัวที่เราสุ่มมาหลังจากที่ติด combo แล้ว เอสเรียไม่เป็นไรช่างมัน ก็คือมีกัดไก่2ใบแล้ว มัน ไก่หรือนกเนี่ยไม่
Let us take a peek at life beneath the waves.
แน่ใจ อาจจะเป็นนกก็ได้ ไม่รู้แต่ผมเรียกไก่แล้วกัน อยากได้เป็น unit ครับ นี่ทำอะไรได้ อีดอีดอีเสียงน่ารักจัง ได้อะไรเนี่ย อ๋อ บวก 2-0 ให้กับตัวที่แข็งแกร่งเอ้ย สุด
Looks like I'm ready.
น้องม่วงมาอีกแล้ว turn ของฉัน จั่วการ์ด เขาก็ยัง ไม่มีตัวตั้งบอร์ดนะ มีน้อยๆอ่ะ เอ้ย อันนี้ดีกว่าแพง พายูน
Why, hello there, little Earl.
ใครฆ่าพายูน
You are quite
ลุงชุบเขาเอาเวก้ามาด้วย
One candle for every soul.
แพงกัน ไปซ้ายเลยครับด่วนๆ7คอร์ส โจมตีตูมตูม ตูม เสียงเศร้ามาก ยักไล่ยักไล่ไปเวก้า ลงไปสู่ศาลซะ เวก้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> หมดตายรัวๆ รอบที่8เรายังหาการ์ดคอ10ไม่เจอ มีกี่ใบครับเนี่ยทำมันเยอะมันแยะ ไม่ใช้ดีกว่า บูม
My research!
ถามสิ ให้เลือก1ใน2ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ดอกบัว เอาไว้ยิง นอกจากเราจะมีการ์ดยิงแล้ว ไอ้การ์ดเฮกซิตเนี่ยก็ดีมากเลย เอา damage 2
Long road behind,
อ้า
long road ahead.
ว <laughs> ตายตายตาย <laughs> กำหมัดแล้วศัตรูโดนยิงไม่รู้กี่รอบ turn ของฉัน จั่วการ์ด ก็ได้หายละโมมาอีก สบายครับ การ์ดไม่หมดมือ แต่ว่าเราต้องทำให้การ์ดหมดมือนะ ถ้าไอ้การ์ด treasure มาแล้วอ่ะ สร้าง landmark บวก 2-0 ให้กับพันธมิตร แต่เลือดค่อนข้างน้อยถ้าโดน darkness ก็นั่นไง <laughs> ไม่ขาดคำ เอาไงดีอะใช้การ์ดไก่นี่ไหม ไม่มีไอ้นี่แล้วอะ ไม่มี unit แล้ว ไม่เอาดีกว่า เก็บไว้นั่งทับมือ เดี๋ยวรอตัว ก็ใช้หายละโม่ไปสิ ถ้าไม่มีตัวน่ะ นี่ไง เอสเลียว
Don't blink or you'll miss me.
ถ้ามีเวก้าอยู่นะ บอกเลยว่าไม่รอดจนถึงบัดนี้
I don't miss.
โจมตี1 damage
Gotcha.
ไม่ใช่แค่1 damage ครับ Mystic Shot ด้วย3 damage
Charge!
ยิง รอบที่10จั่วการ์ดเกมยังนิ่งๆอยู่เลย และจากนั้นผมก็จะโดนการ์ด Darkness ชัดเจน แต่ว่ารอบนี้บอกเลยว่า ปล่อยไม่ได้นะคะผม เอสเรียวกินไก่ นี่พอกินไก่ก็จะตัวอ้วนขึ้น จนเวก้า up level แล้วอ่ะ หาหน่อย ที่โอเคก็คือการ์ดใบขวาน้ำเขียว
What wondrous discoveries await below?
ไอ้การ์ด2 ใบข้างๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าใช้การ์ดใบนี้มันจะได้การ์ดแบบสุ่มศูนย์คอร์สด้วย ชอบความกาชา
For the wicked, for the dead,
เป็นหน้า ใบที่ 2
I bring rest.
อันนี้ก็จะได้ Darkness มา ดิว1แล้วก็ Hexit ได้ไหม เอางี้แม่ก่อน มาเลยมายิงมายิง ชอบป๊อปปี้อะบัง
Getting dark.
Oh dear!
ก็มาดิครับ
Ready to fight. Darkness and light.
โอ้ย อันนี้ ไม่ป้องกันเพราะว่าถ้าป้องกันเอสเรียวม่อง ยิงขู่ไปก่อน
Firing!
เอสเรียว up level
Check me out!
Turn ของฉัน ประกาศ ยำยำยำ
It's not bragging if you can back it up.
มีเอสเตอร์ สำรองและใบที่3ปิ้ว เหลือเท่าไหร่ละเหลือ18มันต้องเจอแล้วล่ะ เร็วๆนี้ Darkness 2ใบ นั่นไง ไม่ครับ ผมไม่ยอมตายหรอกนะตอนแรกก็ไม่อยากจะปกป้องเอสเตอร์แต่ตอนนี้ต้องปกป้องก่อน ใบสุดท้ายแล้ว โอ๊ย เป็นไรหน้า เอ้ย เป็นไร แพ้ยังเนี่ย เอ้า เอสเรียวตาย ตายได้ไงอะ โดน Darkness อีกไปหรือเปล่าหรืออะไร ตายได้ไงไม่รู้ กลับมาตายแล้วไม่เป็นไร มีอีกไหม
I thought you'd never ask.
เธอหน้าตายหรือเปล่าเนี่ย น่าจะตาย ลงไห้ด้วยอะแล้ว ตายได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย เซน่าต้องตาย ไป ไปอยู่สุสานกับเวก้าซะ
Second time's work.
นี่อัดเข้าไปอีกหนึ่ง Darkness เดาไม่ถูกเลยเดาไม่ถูกเลยจริงๆ เจ๋งแจ๋ว แล้วก็ อ้าวไม่ใช่แฮะ โดนปาดเหลือหนึ่ง เรา จั่วหาก่อนเดี๋ยวเอาไอ้ใบแรกออกไปเพราะว่า ยังไม่ได้ใช้อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันการ์ดมันเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวก็เจอแหละใส่มาหลายใบ ไม่นะ
I know you're thinking and stuff, but could you maybe speed things up a little?
เอาไปช็อต แล้วก็บวกกับ Mystic Shot อ๋อลืมมีแมงมุมด้วย รู้อยู่แล้วเอสเรียวอายุขายไม่ยืนยาวหรอก
No way!
หมดแล้วนะ สวย การ์ดใกล้หมดมือแล้ว อุ้ยเขาลงแคตตาล็อกอีกใบ หา ยัง Go get it เผื่อ follower เราไม่มีเลย turn ของฉัน จั่วการ์ด มาแล้วมาแล้ว ต่างคนก็ต่างลง unit ไม่ค่อยได้ ยิงกันไปยิงกันมาเนี่ย ก๊อปปี้ก่อน โดนยิงเรื่อยๆเลยโดนยิงไม่พัก มาอีกแล้ว บอดลงแล้วทีนี้เหลืออีกไปเหลืออีกไป ปาดเขาให้ น้องแมว จับ turn 14เข้าไปแล้ว ยังหาการไม่เจอเลย มา จั่วหากันต่อไป ยังไม่เจอ น้องแมวอีกหนึ่งใบครับ แก๊งแมวเหมียว มันเหลืออีกไม่กี่ใบแล้วเดี๋ยวก็ต้องเจอแหละ น้อง หายุน แล้วก็แพง อันนี้แล้วกัน เพิ่มค่าได้ เยอะมากแต่ไอ้การ์ดใบเนี้ย ไอ้การ์ดดูดเลือดอะผมว่าน่าจะโดน ยัง โดน เบ่งพลัง อาคาริมาเปิดคอนเสิร์ต ช่วยชีวิตน้อง เหลือ2ตัวนะ ยิง ลดเลือดก่อนเพราะว่าการ์ดเราเหลือน้อยเต็มทีแล้วต้องลดให้ได้เยอะที่สุดอะ เล่นสักคุ้มเลย ต้องมาได้แล้วล่ะ เจ้าการ์ดยังไม่มา ก็มาดิครับ เหลือ8แล้ว รอบที่18จั่วการ์ด ต้องอย่างนี้สิ เดี๋ยว fleeting เราจะเต็มมือ ว้าว deny อย่างนั้นเหรอ ไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะผมมีอีก1ใบยังไงล่ะ อะไรอะอย่าบอกนะว่าโอ้โห สุดจัด โหเอ้ยโดนยิง ทำอะไรไม่ได้ ไหนที่สุดก็ออกมาแล้วสินะ ขามา
Peace begins within.
up level
Where there is life,
ถึงเวลาใช้ combo การ์ด Treasure จะสร้าง fleeting ขึ้นมาเต็มมือเราเลยนะ มาลุ้นกันว่าจะได้การ์ดอะไร ต่อไปใช้การ์ดนี้ เพื่อทำให้การ์ด fleeting เนี่ยกลายเป็นการ์ดปกติให้หมด ตะปัง เริ่มด้วยรถถังก่อน มันก็จะได้ลุ้นนะ สนุกตรงนี้แหละ แล้วก็มา create เอาว่าจะเล่นยังไงต่อ อันนี้ gem เต็มมือ เดี๋ยวก่อน ยิงธนู1 damage
Fresh tracks.
มี group shot
Can't afford to miss.
แล้วก็เอ้ย mana หมด จบ turn นี่นะ2ใบ ทำ damage 2ขามาจะเหลือ1แล้วก็ตามด้วย group shot ไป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 ตุ้มตุ้มตุ้ม
A misstep.
ก็ยิงขามาไปเลยสิ การอะไรอะดีนะอ๋อไม่ใช่ โอ้โห ถึงกับ ยิงรถถังเลยเหรอครับเนี่ย เราใช้ดีนายไม่ได้เพราะว่ามันมี2อัน แบ่งพลังโชว์ ก็มาดิครับ แลกกันตายด้วย เรามีอีกหนึ่งตัว ต่อไปใช้เจมเพิ่มพลังโจมตี อุ้ยได้โคตรเยอะ แล้วก็อัดเข้าไป อัดเข้าไป อัดเข้าไปอีก เทิร์นของฉันจั่วการ์ด มา
Need a target.
เอามายิงเลยยิงเลย อุ้ยยิงจริงด้วย อ๋อมายิงว่ายขอชีวิต ดีนาย ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่งั้นผมแพ้ในประเด็น การเหลือแบบน้อยโคตรเอ้ย จั่วหาจั่วหา โอเค GGWP ค่ะ